โอเค สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixels NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ เมื่อคืนนะครับก็มี AMA เนาะ ก็มีอัปเดตค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับสาย Small Talk นิดนึงนะครับ มันพันกันอยู่ โอเคครับ ก็ เป็น ที่ <laughs> ทางทีมงานเขาออกมาพูดนะครับ ก็จะเป็น 2 คนเหมือนเดิมเนาะนะครับ ก็จะเป็นลุค นะครับ กับไฮดี้นะครับ ซึ่งรอบนี้ต้องบอกว่ามีการอัปเดต หรือมีการพูดถึงเรื่องของการอัปเดตเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ น่าติดตามมาก จริงๆผม ยังฟังไม่ได้ทั้งหมดนะ เพราะว่าทั้งหมดมันประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ทั้งคลิปผมฟังไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง <coughs> ครึ่งชั่วโมงกว่า ก็ เนื้อหาค่อนข้างอัดแน่นเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่านะ ผมสรุปมาให้ จะบอกว่าคร่าวๆก็โหไม่เชิงนะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆ นะครับ โอเค เขาเริ่มต้นมานะครับ เขาพูดถึง การอัปเดตใหญ่ของเหรียญเนาะ เขาก็บอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ ที่ ช่วงนี้นะครับ Pixel มีการอัปเดตใหญ่นะครับ ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะหมายถึงการที่เหรียญ Pixel เนี่ยนะครับ ได้ เข้าไป เทรดบน Binance แล้วนะครับ แล้วก็ เขากำลังบอกว่า ต่อไปนี้เนี่ยนะครับกำลังเข้าสู่ เรื่องราวบทใหม่นะครับ หรือบทที่2นั่นแหละ นะครับ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นที่ผ่านมาคือบทที่1นะ แล้วก็ ต่อไปนี้จะเป็นบทที่2 แล้วเดี๋ยวจะมีบทที่3ด้วย ตอนแรกผมก็เข้าใจว่า เขาก็คงพูด เหมือนเปรียบเปยอะไรประมาณนั้นว่าเป็นบทที่2 แต่ว่าจริงๆเขาพูดจริงๆนะ ว่ามันเป็นบทที่2นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขากำลังจะพูดถึงบทที่3ด้วย คราวนี้บทที่2มีอะไรบ้าง นะครับ บทที่2เนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือช่วงเดือนนี้แหละนะครับ บางอย่างก็อาจจะเกิดขึ้นศุกร์นี้หรือไม่ก็อาจจะช่วง ปลายๆเดือนนี้นั่นแหละ นะครับ โอเค อันแรกเลยก็คือเรื่องของ ระบบกิลด์นะครับ อันนี้เขาพูดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็ เขาเน้นมากเพราะว่าฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมพูดภาพรวมก่อนละกันเนาะ จะมีเรื่องของระบบกิลด์นะครับ แล้วก็ ระบบสัตว์เลี้ยง นะครับ ซึ่ง 2 ฟีเจอร์นี้นะครับ หรือ 2 ระบบนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก และก็มีบทบาทมีความสำคัญกับตัวเกมนี้มากเลย นะครับ พอเขาพูดถึงตรงนี้เขาก็บอกว่าคือตอนนี้เขามีหุ้นส่วน นะครับ ก็คือ CyberKong ไม่แน่ใจมีใครรู้จักไหม CyberKong ลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูได้นะครับตอนนี้เป็น CyberKong เป็น หุ้นส่วนกับ Pixel แล้วนะครับ แล้วก็เขาพูดถึงว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมีผู้เล่นเนี่ยนะครับที่เล่นอยู่ ในเกมเนี้ย นะครับอยู่ประมาณ 300,000 คนต่อวันเลยนะถือว่าเยอะมากเลยนะเป็นเกมที่เยอะมากแล้วก็ เขาก็บอกว่า ส่วนหนึ่งเขาต้องขอบคุณทีมงานของเขาด้วยนะ ที่ทำคือหมายถึงทีมงานเบื้องหลังอะนะครับทำให้ระบบเรื่องของเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันราบรื่นทั้งๆที่มีผู้เล่นเนี่ยเยอะมาก นะครับ แล้วเวลาเจอบั๊กเจออะไรเนี่ยเขาสามารถปรับแก้ได้อย่างรวดเร็วด้วย นะครับ ผมข้ามไปนิดนึงก่อนนะพอดีมันมีอันนึงเดี๋ยวผมจะลืมนะครับไม่ได้จดไว้ มีคนถามถึงเรื่องว่าเกมนี้เนี่ย จะทำเป็นแอปพลิเคชันไหมเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ รันอยู่บนเว็บนะครับเขาบอกว่าก็จริงๆเขาก็คิดอยู่นะครับว่าอาจจะทำในอนาคตแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็คือเล่นบนเว็บไปก่อนนะครับ <coughs> โอเค แล้วก็ ฟีเจอร์ใหม่ที่จะเข้ามาที่พูดถึงเนี่ยนะครับซึ่งจะเข้ามาอีกประมาณสัก 2-3 สัปดาห์เนี้ยนะครับหรือช่วง 2-3 สัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไว้ค่อนข้างเยอะเนี่ยเขาบอกว่า ซึ่ง เนื้อหาตรงนี้เนี่ยเขา ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากเลยนะครับแล้วนอกเหนือจากใน2ฟีเจอร์เนี้ยหลักๆนะครับที่เป็นเรื่องของกิลด์ กับระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆ อีกเยอะเลยในเกมนี้นะครับต้องรอดูนะครับผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพิ่ม map เพิ่มอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะครับโอเค อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของการ จำกัดทรัพยากรเขาบอกว่า ผู้เล่นเนี่ยจะเห็นว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ การตัดต้นไม้เนี่ย จะตัดได้ทีละคนนะครับจากเมื่อก่อนเราตัดพร้อมกันได้ใช่ไหมแต่ต่อไปเนี่ยจะตัดได้ทีละคนใช่ไหมและต่อไปเนี่ย จะจำกัดทรัพยากรแบบนี้อีก ในทรัพยากรอื่นๆด้วย นะครับซึ่ง หมายความว่าต่อไปทรัพยากรเนี่ยจะมีจำกัดมากขึ้นและราคาเนี่ยน่าจะสูงขึ้นด้วย นะครับ คราวนี้เขาก็เลยพูดถึงว่าอ้าวแล้ววิธีการแก้ไอ้สิ่งเหล่านี้หรือทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี้ยมันแก้ได้ด้วยอะไร นะครับก็คือเขาบอกว่าแก้ด้วย มีกิลด์นั่นแหละ นะครับคุณไปอยู่ในกิลด์มันก็จะมีอาจจะเป็นแบบมี map ของกิลด์แล้วก็ไปทำไปปลูกไป ตัดไม้หรืออะไรอย่างนี้ ในกิลด์ได้ประมาณนั้นนะครับก็คือมันจะเป็นอีกสังคมสังคมหนึ่งสังคมเล็กๆนะครับปลีกย่อยไปอีกนะครับสำหรับระบบกิลด์นะ เขาบอกว่าซึ่งทุกคนควรจะต้องมีกิลด์ การมีกิลด์เนี่ยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นด้วย นะครับแล้วก็ การจะเข้ากิลด์หรือการจะสมัครเข้ากิลด์เนี่ย จะต้องจ่ายด้วยเหรียญ Pixel นะ ซึ่ง และ การเข้ากิลด์เนี่ย ไม่มีจำกัดนะครับ คือไม่ได้จำกัดว่าต้อง30คน50คนไม่ใช่ครับเขาไม่มีอย่างจำกัดแต่ ยิ่งหลังๆนะครับคนจะเข้ามาสมัครใหม่ยิ่งกิลด์ใหญ่คนเยอะนะครับก็จะมีค่าสมัครที่สูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า กิลด์เนี่ยจะเน้นเรื่องของความสัมพันธ์เป็นหลักคือเรื่องของการอยู่กันนานๆอยู่กันยาวๆ แล้วก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการมาอยู่กิลด์เก่าๆนะเพราะฉะนั้นเหมือนประมาณว่าผู้เล่นใหม่ก็ควรจะไปอยู่กิลด์ใหม่ๆอะไรเงี้ยค่าสมัครจะถูกหน่อยประมาณนั้น นะครับ โอเค และเขาก็มาพูดถึงระบบสัตว์เลี้ยงเลยนะครับเขาบอกว่าอันเนี้ย ต้องเตรียมเหรียญเผื่อไว้เยอะๆหน่อยเพราะว่า ค่ามิ้นท์สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับมันจะอยู่ประมาณสัก500 พิกเซล แต่จริงๆเขาบอกว่าให้เตรียมเผื่อไปมากกว่านั้นด้วย ผมไม่แน่ใจว่าเตรียมเผื่อไว้เพื่ออะไรนะครับอาจจะมีอุปกรณ์มีอะไรเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าหรืออาหารหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ และที่สำคัญคือ สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับจะเลี้ยงได้คนละ1ตัวเท่านั้น นะครับ และที่สำคัญคือเขาเน้นย้ำว่าทุกคนควรมีสัตว์เลี้ยงด้วยเพราะว่าสัตว์เลี้ยงจะมีความสำคัญกับผู้เล่นในเกมเป็นอย่างมากเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถที่จะคุยกับเจ้าของได้นะเราสามารถแชทคุยได้นะเขาบอกงี้นะ แล้วก็ เราจะต้องดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยนะเช่นการให้อาหารอะไรต่างๆแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะให้ประโยชน์ ต่างๆกับผู้เล่นนะเพราะฉะนั้นควรมีนะครับ ก็ ฟีเจอร์หลักๆประมาณนี้นะครับ คราวนี้ เขาพูดถึง chapter ที่ 3 ด้วย ก็คือบทถัดไปด้วย ซึ่งเขาบอกว่าไอ้บทถัดไปเนี่ยหรือบทที่ 3 เนี่ยหรือ chapter 3 เนี่ยนะครับจะเข้ามาประมาณเดือนเมษาถึงพฤษภานะครับ ประมาณนี้อันนี้จะเพิ่มเรื่องของการต่อสู้สัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ การมีคล้ายๆเหมือน dungeon หรือถ้ำอะไรต่างๆนะครับ สามารถที่จะส่งสัตว์เลี้ยงไปต่อสู้ได้นะครับโอ้โหนี่ถือว่าเป็นอีกพัฒนาการหนึ่งแล้วเขาบอกว่าทางลุคเนี่ยผู้ชายเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเขาบอกเขาตื่นเต้นมาก คือเขาได้ทดสอบได้ทดลองแล้วก็นึกถึงฟีเจอร์ตรงนี้เขาแบบตื่นเต้นมากเลยนะเขาคิดว่ามันน่าจะสนุกมากๆเลยนะครับ คราวนี้ ก็มีคนถามเกี่ยวกับการ burn ของเหรียญ Pixel ว่าเฮ้ยเหรียญ Pixel เนี่ยมัน burn ได้อย่างเดียวเลยเหรอ คือการเติม VIP มันไม่มีการ burn อย่างอื่นเลยเหรอ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือการเติม VIP นั่นแหละ แต่คุณรู้ไหมว่า VIP ที่เติมเนี่ยผู้เล่นเนี่ยนะครับเขาตัวเกมเนี่ยนะเชื่อไหมว่าคนเนี่ยเติมหลักล้านดอลลาร์ต่อเดือนเลยนะครับ คือผู้เล่นเยอะมากแล้วมันจะมีคือเราจะเห็นว่าทุกๆ3เดือนหรือ6เดือนใช่ไหมหรือ12เดือนเนี่ยมันจะมีวันหมดอายุใช่ไหมครับของแพ็กเกจ VIP ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาเอาค่าเฉลี่ยละกันค่าเฉลี่ยของทุกคนเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ประมาณเดือนละนะครับเดือนละล้านกว่าดอลเลยนะครับของเกมเนี้ยที่เขาได้จากผู้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการเขาบอกการ burn แบบ burn เหรียญ Pixel ที่ดีมากๆเลยแล้วเขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่าไอ้ที่คนที่เขาเติมมาเนี่ยนะครับเติม VIP มาเหรียญมันไม่ได้หายไปไหนนะครับคือเหรียญจะถูกแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือ 80% เนี่ยเดี๋ยวในอนาคตมันจะกลับมาหาผู้เล่นคือตอนนี้ไอ้ 80% ของที่คนเติมเนี่ยนะครับมันจะถูกเก็บไว้ในคลังหนึ่งของเขาเองนะครับซึ่งเพิ่งจะเปิดนะครับไอ้ 80% เนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับจะย้อนมาหาผู้เล่นนะครับส่วนอีก 20% เนี่ยเขาบอกว่ามันเข้าสู่ระบบนิเวศนั่นแหละนะครับถัดไปนะครับเขาบอกว่าเรื่องของฟาร์มเนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดฟาร์มของเราเองได้นะตรงเนี้ยนะครับที่เวลาเราเข้ามาแล้วเราเข้าสู่ตรงนี้ใช่ไหม land ของเราเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะอัปเกรดได้ตรงนี้ก็ต้องใช้พิกเซลอันนี้คือการ burn เหมือนกันแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆของเราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะครับ พวกขวานพวกอะไรเงี้ยก็อัปเกรดได้ นะครับ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีอุตสาหกรรม ใหม่เกิดขึ้นมาด้วยนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีอุตสาหกรรมตามนี้ใช่ไหม เนี่ยตามนี้ใช่ไหม เขาบอกในอนาคตเนี่ยจะมีเพิ่มเห็นไหม ตรงนี้เห็นปะมันจะมีเพิ่มอีกนะ แต่ไม่รู้ว่าอีกกี่อย่างนะครับ แล้วก็ พูดถึงย้อนกลับมาพูดถึงการ burn เหรียญนิดนึง การ burn เหรียญเนี่ยนอกจากเติม VIP ใช่ไหมครับ มันก็จะมีเรื่องของ น่าจะเป็นพวกอาหารของสัตว์เลี้ยงหรืออะไรพวกนี้เกี่ยวกับการมิ้น NFT อะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้ก็จะเป็นการ burn นะครับ แต่เขาบอกว่า ไอ้ burn เหล่านี้มันอาจจะไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับ การเติม VIP เนาะ เพราะฉะนั้น เติม VIP เนี่ยนะครับ ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นการ burn ที่ดีมากเลยนะครับ ก็เนี่ย ผมสรุปมาประมาณนี้นะครับ เนื้อหาประมาณนี้แหละนะครับ แต่จริงๆวันก่อนเขามีการปล่อยคลิป มานะครับ เดี๋ยวผมจะว่างๆจะเอาคลิปนั้นมาปล่อยแล้วมาอธิบายด้วยว่า เขาจะมีฟีเจอร์อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ มันจะเล่นเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยนะครับ โอเค มาพูดถึงตรงนี้นิดนึงนะครับ เผื่อคน ผู้เล่นหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ฟัง คลิปก่อนเนี้ยหน้านี้นะครับ คือก่อนหน้านี้ผมจะมีคลิปหนึ่งบอกว่า มีการอัปเกรดเรื่องผลตอบแทน Pixel นะครับ ตรงนี้ นะ ว่าตอนนี้นะครับได้เหรียญ Pixel ง่ายขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเองก็มีอยู่ 101 นะครับ ก่อนหน้านี้มีประมาณ 90 กว่าๆแล้ววันนี้ก็ได้มาหลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ตอนนี้ก็มีการปรับได้ง่ายขึ้นเนาะ โอเค ก็ผมมา สรุปให้ฟังประมาณนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยว ผมไปนั่งฟังอีกสักนิดนึงนะครับให้จบ แล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมากกว่านี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ฟังแล้วกันเนาะในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ